ฟาดกลับข่าวลือ ซงจุงกิ โต้แทนเมีย หลังมีข่าว เคที ลุยส์ ซุกลูก ก่อนหน้านี้หลังจากที่พระเอกซุปตา ซงจุงกิ เปิดตัวแฟนสาว เคที ลุยส์ แซนเดอร์สไม่นาน ชาวเน็ตต่างพากันขุดประวัติของเธอและลือกันว่าเธอเคยมีลูกมาแล้วหรือเปล่า เพราะมีภาพคล้ายตั้งท้องและภาพถ่ายคู่กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณสิบขวบ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบสาม ซงจุงกิได้ให้สัมภาษณ์ผ่านนิตยสาร จี คิว Korea พร้อมทั้งพูดถึงข่าวลือเรื่องลูกของภรรยาของเขาว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกด้วย นักแสดงเล่าว่า ตอนแรกฉันสบายดี เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวันสำหรับเรา และแม้ว่าหลายคนจะรู้ ความรักของเราก็จะไม่เปลี่ยนแปลง แต่แล้วเมื่อเรื่องราวไร้สาระเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันก็โกรธจริงๆ ยกเว้นชื่อมหาวิทยาลัยที่เธอเข้าเรียน มหาวิทยาลัยมิลันบาคานี นอกจากนั้นไม่มีข่าวลือใดที่เป็นความจริงเลย ซงจุงกิยังกล่าวอีกว่า ตอนที่ฉันโกรธมากขึ้น เคที่บอกฉันว่า คุณไม่ต้องโกรธคนพวกนี้ ฉันพูดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้ แต่เธอก็เป็นคนแบบนั้น เธอนำทางฉันไปสู่ทิศทางที่เป็นบวกและทำให้ฉันสมบูรณ์